Valor.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเป็นภาพเดินเช่นเคยครับผมอยู่กับเกม อาร์ วี ครับผมวันนี้มาจัด skin อันเลนใหม่นะครับผมมาครับ อันเลน Star Wars
One of these days,
รู้สึกว่าชอบเรียกแบบนี้ มากกว่า
I'll find my old self.
Space รอดูครับ รอดูครับผมโอเคครับต้นเกมก็ พยายามติมติมไปก่อนนะไอเทมที่ผมใส่มาเมื่อกี้ตอนกดเข้าฉากก็คือ ตอนเริ่มเกมอ่ะจะเห็นผมกดดูไอเทมใช่ไหมคือมันก็
Past is a dream.
จริงๆผมเซตไว้เป็น
Tomorrow is a new day.
หลักนะครับแต่เกมนี้มาเล่นเป็น เซต burst ดีกว่านะครับแล้วผมก็ไปแล้วจังหวะแรก แล้วได้ไหมลัมเบอร์แล้วมันไม่คิดตีเข้าเลยแล้วกูทำไง เอ้ยแล้วลัมเบอร์เออ กูโอ้โห น่าจะโอ้เรียบร้อยรออะไรล่ะกูโยนแล้วจังหวะนี้ รออะไรล่ะโอ้โหแล้วมันจะตายแล้วว่ะโอ้เสียดายแล้วมันไม่คิดเลยเหรอ แล้วกูใส่ rune เลทมาสิบเม็ดเลยนะเมื่อกี้โอ้เกินแล้ว เกินไปคิดสิบหกเปอร์เซ็นต์เกินไป แล้วกูตีโรมมิ่งมันไม่คิดตีเข้าเลยเรียบร้อย มาถึงก็โยนแล้ว มาถึงก็โยนไปก่อนหนึ่งฉากครับผม
I've known death,
โอเคครับ เนี่ยครับผมก็สลับเป็นเซตนี้แล้วกันใช้ผมเซตนี้ครับตามนั้น
so I know how precious life
rune ผมอธิบายก่อนนะครับมัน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 แปลกๆกว่าชาวบ้านเขานะครับตรงที่มันใส่สเตนสเตนเนี่ยมันคือ rune เจาะเวทนะผมแล้วเป็น rune เจาะเวทที่มีความเร็วโจมตีผสมนะครับ ซึ่งแล้วแพนด้ายังไงจังหวะนี้เราควรตีไป ปังแวนได้ครับผมไม่ได้ครับ เข้าไปเจ็บฟรีหนึ่งที โอเคมาต่อเรื่องของอธิบาย rune ก่อนครับ ยังไงดีอะเราอย่าไปแคร์เรื่องของ stat ต้นเกมเนอะ มันให้เจาะเวทมาก็จริงหกสิบสี่นะครับแล้วมันให้ความเร็วโจมตีมา หนึ่งจุดหก ใส่สิบเมตรก็คือจะกลายเป็น ความเร็วโจมตีสิบหกครับผมแล้วก็บวกกับ rune นะ rune ใส่ดูดเลือดมาห้าเม็ดเพราะว่าผมต้องการให้กลางเกมมันดูดเลือดนะเพราะว่าเลนมันจะเข้า fight บ่อยแล้ว ถ้าเราช่วงนั้นเราหาเคลียร์ creep อ่า creep ปง creep ป่าเราไปเน้นตีไปอะไรเงี้ย หลังจากที่เรา fight เสร็จคือ มันช่วยให้เลือดเราเด้งกลับมานะครับ ประมาณนั้น และจังหวะ fight บวกคือเราไม่ต้องรอ passive ตัวเองเด้งครบแปดทีนะครับ เรามีดูดเลือดมาจาก rune นะครับ เด้งขึ้นมาให้นะประมาณนั้น ก็คือ คือตีธรรมดาเราก็ดูดเลือดอยู่แล้วอ่ะ <laughs> บวกกับ passive เราไปดูดเลือดอีกมันก็ก็จะทำให้มันเก่งขึ้นนะครับ บวกได้นานขึ้น ประมาณนั้นก็เลยใส่ดูดเลือดมานะครับ เอามาที่ stat ต้นเกมก่อน ทำไมใส่ rune แบบนี้มา บางคนเดี๋ยวงงนะว่า เอ้าใส่ Sustain มาไม่ใส่ Dragon Claw เหรอ ตัวกายภาพนะเฮ้ยแต่ Allain มันมีเวทผสมนะแต่อย่าไปมองเวทผสมนะ คือ Allain มันเป็นอย่างนี้ครับผม เราตีหนึ่ง stack ครับผม stack ของ Allain อ่ะ หมายถึงว่า stack มันมีสิบหกครั้งใช่ไหมสิบหกฮิตอ่ะ ที่เป็น passive ของ Allain อ่ะ เข้าใจบ่มัน <laughs> กูอธิบายไงดีวะ คือตีหนึ่งทีมันเจาะสามมันเจาะสามเปอร์เซ็นต์อ่ะครับผม ตีสิบหกทีมันเท่ากับว่ามันเจาะแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผม มันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมไอ้มันไม่ไม่เจาะเป็นเปอร์เซ็นต์มันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เกาะครับผม เข้าใจป่ะ เจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ นึกภาพไหม คือไม่ว่าจะใส่ rune อะไรมาก็ตาม แต่ไม่ใส่ rune เจาะเกาะก็ได้ แล้วแต่นะ แต่ผมชอบใส่ rune เจาะเกาะมานะ เพราะว่ามันช่วยของคำว่าเคลียร์ creep ไวนะครับ แต่ผมจะบอกว่าต้นเกมอ่ะ creep มันไม่มีเกาะกันเวทนะครับ มันมีแต่เกาะกันกายภาพนะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามัน work นั่นเอง เพราะว่า creep มันไม่มีเกาะ เห็นไหมถ้าสังเกตมุมบนนะ creep มันไม่มีเกาะกันเวทนะครับ ก็คือ Allain ผมจะเคลียร์ creep เร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็ได้ความเร็วโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาแบบฟรีๆนะ ประมาณนั้น ได้มาจาก rune Sustain นั่นเอง ส่วน Rampage กับ Rage นี่แล้วแต่สายจะเล่นนะครับ ผมถ้าถามส่วนตัวคือผมชอบเล่น Rage มากกว่านะครับ แต่ถ้าให้คะแนนนี่คือผมว่าผมให้ Rampage นะครับ Rampage ก็จะ คือ late game มันเห็นผลนะในแล้วกูเปิดเข้าไปแล้วยังไงตกหูโดนไล่เฮียแล้วโดนไล่เออ คือ late game มันให้เห็นผลชัดกว่านะครับ แต่ถ้าต้นเกมได้ดูดูก็ Rage นะครับ ก็คืออัตรา critical นะครับ ไม่ใช่ความแรงคริความแรงคริคือ Rampage นะ item เล่นเป็นเซตเบิร์ดนะครับ ผมจะออกถุงมือสามร้อยนะครับ มาสามชิ้นก่อนเลย แล้วก็ขึ้นดาบแดงนะครับ เป็นสูตรผมนะ คือถ้าใครเล่น Allain ออก critical ชิ้นแรกมันมันโอกาสน้อยที่มันจะเกิดนะครับ มันก็เกิดได้บางเกมอะแล้วยังไงต่อตรงนี้ โบะกันไปรอเร็วเอ้ยหลบนี่เรานี่เราหนึ่งทีเป็นไงล่ะสวยไปล่ะอือฮึอือฮึ บ้านแบบสบายใจเฉิบครับผมเลยเลยบนแตกแล้วนะครับเมื่อกี้ คือออก critical ชิ้นเดียวมันก็มันก็พอได้นะถ้าตามผมมันก็พอได้ครับผมต้นเกมนะ ชิ้นแรกอะไรเงี้ยแล้วไปออกตัดเลือดออก critical ต่อก็แล้วแต่นะแต่ผมเล่นแบบถ้าจะเอาแบบเกิดนะครับ ห้อยมาเลยครับผมถุงมือสามชิ้นนะครับมันจะเล่นคล้ายๆลิงนะอันเลนมันจะค่อนข้างหิว critical นะ เล่นอันเลนคล้ายๆเหมือนเล่นอารมณ์เหมือนเล่นลิงครับแต่เป็นลิงที่เวอร์ชันตีไวนะประมาณ นี่ว่าไปแล้วผมก็ยังไงผมก็รวม skill หนึ่งไปก่อนแล้วกด ulti ลงครับ ไม่น่าจะไหว นี่มันมี mage มาโอ้แล้วลัมเบอร์มันเออ มันมี mage มา มันมีนาตยามา ถ้าไม่มีนาตยามาผมว่าจะบวกอยู่นะเมื่อกี้ อืม อืม ทำไมเยอะ แล้วกูมีแค่อลิสแล้วเนี่ย แก๊งเลนอะไรเลนบนแตกไปแล้วแล้วไงต่อโอ้แล้วล่างก็มาชุมนุมอย่างงี้กู แล้วล่างก็มาชุลมุนอย่างงี้กูก็ได้ได้บวกดิแล้วกูก็ต้องได้บวกดิอย่างเงี้ยอ่ะรอจังหวะเลย <laughs> วันกูได้กูก็ได้บวกแน่นอนเลยคลิปมา เตรียมตัวนะเพื่อนกูจะขึ้นบ้านกูจะขึ้นบ้านกูจะขึ้นบ้านกูเอามาแล้วกูเอามาแล้วกูเอาแล้วกูเอาแล้ว เปิดกูเอาแทงก่อนกูเอาแทงก่อนเรียบร้อยหนึ่งตัวฟรีไป ตัวฟรีไปแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วกูมาเลนกลางครับเคลียร์คีไปก่อนหนึ่งสเต็ป ค่อนข้างจะจับอยู่มั้งน่าจะได้ครับน่าจะได้
Keep an eye on
น่าจะได้ คือจังหวะนี้ผมสลับสับเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นคืออย่าสงสัยนะคือผมออกของตามรูปเกมนะ ส่วนรูปภาพที่แบบเออที่ผมจะขึ้นให้อยู่นี่คือแบบมันเป็นเซตที่ผมแบบเออ สุดท้ายก็ต้องเล่นเซตนี้ประมาณนั้นคือมัน late game จัดเล่นเซตนี้ประมาณนั้นคืออย่าสงสัยนะผมแบบ สลับของในเกมผมออกของตามสถานการณ์นะบางทีผมเจอไวเลตอย่างเงี้ยผมต้องดูไวเลตเกิดไหม ถ้าไวเลตเกิดเนี่ยผมจะออกเป็น Shield of Loss นะเพราะว่ามันมันไม่ไหวนะ late game โดนยิงหัวแบบนัดแบบ กิ้งยิงสองทีตายอ่ะคุณเอาอะไรเล่นนะเอาเล่นไม่ได้ตีอ่ะตายก่อนแล้วเราเรียกว่าไง แล้วเผื่อจังหวะนี้ <laughs> ไอจังหวะเมื่อกี้ ที่ไปเอา buff ฟ้า อย่า อย่าไปทำตามนะผมตั้งใจลาด buff ฟ้ามาใช้เองนะเมื่อกี้ <laughs> อันนี้เอาตามตรงนะผมอยากใช้เมื่อกี้เพราะว่าผมรู้สึกว่า น่าจะต้องได้ได้แบกเพื่อนดูจากทรงนะนี่ผมขึ้นได้ดาบแดงแล้วตอนนี้ แล้วก็ถือถุงมือสามชิ้นนะจังหวะนี้ผมน่าจะออกเป็นคิชิ้นใหญ่ หรือตัดเลือดดีว่าคิดกันนะ ไวเลตมันแอบเกิดอ่ะมันมันแอบเกิดอ่ะผมน่าจะออกชิออฟลอสแบบมันมันแล้วแต่เกมผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันไอเทมมันเลน แต่มันจะมีไอของต้นคลิปอะที่ผมบอกคือมันใช้ได้ทุกเกมจริงนะแต่เราไม่ออกตัดเลือดไงตัดเลือดแต่ mage ต้องออกตัดเลือดนะถ้า mage ไม่ออกตัดเลือดคือ แย่นะ มันจะมีแค่บางเกมแบบ mage ไม่ออกตัดเลือดให้เราคือผมก็ต้องออกเองนะบางทีขี้เกียจจะพูดแล้วอะ แล้วกูตายปะเนี่ยเออกูตายจริงๆด้วย แล้วจริงๆอะเรามีแค่อลิสมันมันไม่ได้เทพนะ เราไม่ได้เหมือน carry นะแบบ carry มีอลิสยืนคุมอย่างเงี้ยมันก็พอได้อยู่ไงแต่อเลนโดนอลิสยืนคุมมันก็มันไม่ได้ไงมันไม่ได้มันต้องเป็นตัว damage คู่ครับไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนบอกไปก่อนแล้วกัน เว้ยเลยมันแอบเกิดอะผมต้องออกอะไรดีว่า เล่นเล่นเซตแรงแรงมากไปเลยแบบฟันหัวแตกไปเลย มันแอบเกิดเออเวลอยู่ล่าง โอเคออกตัวเริ่มมาก่อนนะ นี่แล้วกูหลบล็อกหลบหนึ่งทีแล้วแพนด้าลงมากูโดดใส่หัวไปแล้วก็ฟันล็อกขา รัวแบบนี้ครับ คือเราจะ burst แรงมากๆครับผมพอเราได้ดาบแดงแล้วก็ critical ชิ้นเนี้ยคือมันจะแรงมากๆครับผมมันจะตีตั้งแต่มันจะเริ่มแรงตั้งแต่เรา เอ่อออกถุงมือสามชิ้นนะผมแล้วก็จังหวะที่เราขึ้นดาบ อันเล็กอะดาบชิ้นกลางของที่มันก่อนจะขึ้นดาบแดงชิ้นใหญ่นั่นแหละ มันจะเริ่มแรงแบบเห็นได้ชัดแล้วนะอเลนเหมือนว่าตอนแรกเราต้องการ critical ไงแล้วพอเราออก ดาบที่มันให้ damage มันก็จะเติมเต็มแล้วอเลนมันก็จะค่อนข้างแบบแรงกว่าออคิเดี่ยวๆธรรมดาเพราะว่ามัน คือมันใช้เงินเปลืองนิดนึงแต่ผมออกสุดท้ายก็มารวมๆกันก็กลายเป็นชิ้นเซตตามเซตเลยแหละ แค่แค่แบบแค่เร่งให้ตัวเองมี damage อ่ากลางกลางเกมก่อนนะให้พอแบบ ให้แบบ over over ประมาณนั้นบิวของมา over over ก่อนนะ มันน่าจะขึ้นก่อเกิดนะผมต้องการเกราะเฉยๆแล้วผมก็เลย กดเป็นก่อเกิดนะจังหวะนี้ มัน เอ้ยกูจะเปิดตีก่อน <laughs> กำลังจะบอกว่าจะเปิดตีก่อนนะผมเป็นจังหวะมันได้ครับก็เลยเข้าแม่งเลยไลเมดมัน เอ้ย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 แพนด้ากูไอ้เหี้ย สัตว์ ตกใจ เกือบแล้วเกือบลงไปลงไปนอนกับพื้นคุยกับมะม่วงเมื่อกี้ เมื่อกี้อันตีผมไม่มีด้วยนะถ้าแพนด้ามันใส่สุดผมผมก็น่าจะตายอ่ะ มีไวเลสมันยิงอยู่ไกลๆด้วยเมื่อกี้ โอเค แล้วเอ้ยนาตยาโอ้โห แล้วกูล็อกขาอยู่ นาตยายังไงโอ้นาตยา skill กูเกือบตายบ้า กูฉีดตรงหน้าเลยเมื่อกี้แม่ง slow ก็ฉีดหน้าโป๊ะแตกเลยเมื่อกี้ เกือบตายโอ้โห คืออเลนกับนาตยาเนี่ยไม่ถูกกันนะผมจะบอกนะคือจังหวะเราฟันแล้วโดนนาตยาฉีดเนี่ยหัวนะหูไม่ไหวนะ โดนนาตยา skill สองก็แบบฉีดหัวอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ อะไรยิ่งเดินแบบช้าลำบากอยู่แล้ว คือโดนอัตยา skill สอง slow เนี่ย แล้วยิงฉีด โอ้โหบอกว่าปวดหัวชิบหายนะ จะเป็น skill หนึ่ง skill ulti ก็ได้นะ แต่แบบไม่ได้นะจะอัตยาน่ะแบบ skill สองมาแล้วโดน skill หนึ่ง skill สองแล้วแต่มันอะ แต่คือโดนไม่ได้นะระแวงมากเลยระแวง mage มากตัวนี้ ไอ้แค่แพนด้านี่มันสู้กูไม่ได้ สู้ทีมกูไม่ได้ไม่ไปเนียนป้อมกูแล้ว นี่จะผมต้องบอกเลยว่า <laughs> ถ้าผมไม่ วิ่งทำเลนวิ่งทำเลนนี่มันมันเสียเปรียบนะเนี่ย คิวเคิร์มันอยู่ที่ผมหมดเลยแต่ผมผมต้องเกิดไง ถ้าทีมฟอร์มประมาณในต้นเกมแจกผมต้องเกิดไง ผมก็เลยต้องออกของประมาณนี้ แบบเกมเสียเปรียบผม ต้องโชว์นะประมาณนั้น <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่าเราต้องแบกเพื่อนนะ ผมกดโซโล่มานะครับผมคลิปนี้ก็คือโซโล่มาในระบบ rank ครับ เอ้ยซีซั่นนี้ไม่ได้ขึ้น con เลย ผมยังอยู่ Commander อยู่เลย ไม่มีเวลาเก็บ rank ครับ ก็พักๆนี้ก็จะลงคลิป พยายามลงคลิปให้มันบ่อยขึ้นนะผมอาจจะลงแบบวันเว้นวัน บางทีขยันหน่อยก็ลงวันต่อวันนะ แต่ก็จะลงให้เพราะนั้นโอเคครับ นั่นแน่ นั่นแน่ เออมีบางคนถามว่าโทรศัพท์ ผมเอ้ยไม่ใช่ผมเล่นลื่นจังมันมันมันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ เป็น Black Shark นะผม Black Shark สี่ Pro นะผมใช้ตัวแรมสิบสองนะ แล้วกูโอ้ยกูใช้ flicker หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้อยู่ได้อยู่ แทงเอ้ยแล้วกูโอ้โหแล้วมันคนละทางไอ้เหี้ยติดคือโอ้เรียบร้อย <laughs> มันพุ่งสวนผมก็ flicker สวนมันยังไงก็งงเลยจังหวะเฮ้ยวอลเล็ตวอลเล็ตวอลเล็ตโอ้ยไม่มี ulti ไม่เล่นดีกว่ากลับบ้านกลับกลับกลับ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้โอ้โหเสียดายจัดไม่งี้ถ้าเก็บ flicker ไว้ยังไม่ใช้น่าจะได้ roam เก็บไปหนึ่งตัวนะแต่ผมก็เสี่ยงวอลเล็ตยิงหัวนะ เลือดเลือดเลือดทำเมื่อกี้วอลเล็ตกิ้งหัวแตกนะผมจะบอกมันมันแรงนะมันมันแรงนะเพราะเกมมันเกิดนะ ไม่ใช่ว่าผมเกิดแล้วเอ้ยโดนวอลเล็ตยิงไม่เป็นไรมันมันผมไม่มีเกาะนะครับมีแค่ของตัดเลือดนะครับที่มีเกาะให้ครับร้อยกว่าร้อยกว่านั่นนะ มันมันไม่ไหวนะเข้าใจป่ะมันมันไม่ไหว พูดตรงๆแล้วมันไม่ไหวนะว่ากันตามตรง เราก็ทำเลนทำป้อมไปก่อนแล้วโอเคครับ ผมจะล่อเขานะโอเคครับผมจะล็อกขาโลมเขาแล้วกด ulti ใส่ไวเลต เฮ้ยไอ้เหี้ยได้จังหวะนี้โอ้โหมาแล้วกู ปั๊บไฮไลท์ปั๊บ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 นี่อย่าเราแพนด้าอุ้ยเลือดเยอะแพนด้าเลือดเยอะกูล็อกขาไปดิ เนี่ยหัวแตกไปเลยแพนด้ากูหัวแตกไปเลยโอ้ย จุกจุกไปดิ นี่ผมกดไปแล้วสิบสี่คิวแล้วเนี่ยโอ้โหกูเล่นไปได้ไงวะเนี่ย เหยียบต้นเกมกู โดนไปเดินไปเขาฆ่า late game นี่ กูเข้าไปหาเขา เปล่าเข้าไปให้เขาฆ่าอีกทีนึงหยอกหยอกหยอก The Feel Cycle แล้วก็นี่ครับผมใส่รูนดูดเลือดมาครับผมมันขึ้นห้าสิบแปดใช่ไหมเมื่อกี้คือ เราก็ห้าสิบแปดไปคูณสิบหกครับผมนั่นคือเลือดที่ผมจะได้คืนนะวันนั้นคือมันตีฮิตละ ห้าสิบแปดใช่ไหมเนี่ยจังหวะเราเอาคงเอาคองมันก็ ปกติมันจะเด้งนะตอนนี้ยังไม่เด้งเพราะของยังไม่พอหรือเปล่าแล้วกูโดนเลือด คองมันมีตัดเลือดนะโอเคครับเราก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆโบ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  ตอนนี้จะรีผมน่าจะพิมพ์บอกเพื่อนว่าให้รอครับ เพื่อนผมกลัวจังหวะแบบเอาคองเสร็จเพื่อนบวกเลยแล้วผมเลือดไม่พออ่ะมันมันก็ไม่ใช่นะคือ แล้วผมกลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนบวกอ่ะไม่ใช่เหมือนกัน เออโอเคก็เลยบอกเออมีเลือดมีเลือดนะครับถอยฟังถอยผมจะเอาไปอีกแล้วนะ คือผมสังเกตผมผมจะเดินปีก็ไปหาแท้งเลยนะหาโลมมันแล้วผมจะจะแล้วผมก็จะทำแบบนี้นะ แล้วกูไงกูแล้วผมไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้ซื้อ แล้วกูไม่ได้กดซื้อล่วงหน้าไว้ไอ้เหี้ยกดซื้อจังหวะ ไม่ได้ โอ้โหแล้วมันเยอะอ่ะโอ้โหแล้วมันสามตัวกูกดซื้อไม่ทัน เสียดายผมเพิ่งรู้ได้ว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้กดซื้อล่วงหน้าไว้แล้วแล้วตรงกลางเมื่อกี้ไม่ยังแบบเปิดหน้าต่างซื้อของไม่ได้เมื่อกี้ กลัวกลัวว่าจะตายนะคือหรือว่าได้ไม่รู้ผมสับสนนะเมื่อกี้เหมือนกับว่าไอ้เหี้ยถ้า ถ้าจังหวะแบบเออพุ่งไปแล้วได้ได้อีกหนึ่งตัวมันก็คุ้มอยู่ไงแต่มันก็ตามนั้นอะ ไม่ได้กดซื้อล่วงหน้าไว้พลาดเอง เลยมันเกิดผมน่าจะต้องออกเป็น อืมขายอะไรดีวะ เวทเหรอ กันเวทไม่น่าจะต้องออกกันเวทแล้วน่าจะน่าจะชนะแล้ว น่าจะชนะว่ะถ้า carry ดันบ้านอะ carry ดันบ้านสวยฮะ สวยฮะสวยฮะโอเคครับผม โอเคโอเค ดีนะ carry ไม่ติดเล่นนะรีติดเล่นก็ไม่น่าจะจบได้ครับน่าจะแบบอยากจะเล่นอีกอะไรเงี้ยครับผม ก็ประมาณนี้ ครับผม ฝากกดไลค์และ subscribe ผมด้วยผม ฝันดีแต่ไปหาในฝันรักแล้วเดี๋ยว fuck you ผมบ๊ายบายครับ เจอกันครับ
จริงออกมาจะฝืนไปทำไม เมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ